คุณพ่อจิรัตน์ หรือจรินทร์ธัญเศรษฐ์ ท่านเกิดที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่ออายุได้ 8 ปี ครอบครัวของท่านได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา คุณพ่อของท่านประกอบอาชีพร้านขายกาแฟเล็กๆ อยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรนครราชสีมา คุณพ่อจรินมีพี่น้องร่วมบิดามารดา 6 คน เมื่ออายุได้ 14 ปี ท่านได้ขออนุญาตครอบครัว เพื่อไปเป็นลูกจ้างร้านขายของชำที่จังหวัดอุบลราชธานี ด้วยความคิดที่ว่าอยากจะเป็นเจ้าของกิจการ ท่านจึงไปเรียนรู้ก่อน ในปีพ.ศ. 2496 คุณพ่อได้แต่งงานกับคุณแม่มารี มีบุตรธิดารวม 7 คนดังนี้ 1. นายธงชัย นางปวีณรัตน์ นางสาวนันทไทย เสียชีวิต 3. นายจิโรจน์ นางรมิดา 4. นายธวัชชัย นางดวงเนตร 5. นางฉันทนา นายณรงค์ ศศิธร 6. นางสาวกุลวดี 7. นางกุลทรัพย์ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม คุณพ่อจรินมีหลานรวม 12 คน เกี่ยวกับการศึกษาของลูกๆ คุณพ่อจรินให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ในเยาว์วัยลูกๆของท่านทุกคนได้เข้าศึกษาในระดับประถมและมัธยมในกรุงเทพ และสามารถสอบเข้าเรียนในมหาลัยชั้นนำของประเทศได้ เช่นธรรมศาสตร์ โดยเฉพาะจุฬาลงกรณ์มหาลัยลูกๆของท่านได้สอบเข้าได้ถึง 5 คน สำหรับลูกสาว 4 คน คุณพ่อเห็นความสำคัญในเรื่องการศึกษา ได้ส่งให้ไปเรียนในระดับปริญญาโทที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทุกคน ในปี 2511 คุณพ่อจรินได้เปิดกิจการร้านค้าข้าวสารเล็กๆ ชื่อสมเจริญ และต่อมาในปี 2517 ท่านได้ดำเนินกิจการโรงสีข้าวขนาดใหญ่ ชื่อโรงสีข้าวธัญเจริญ ซึ่งจำหน่ายข้าวสารไปยังทั่วประเทศ คุณพ่อจรินมีอุปนิสัยชอบช่วยเหลือสังคม ท่านไม่เคยปฏิเสธใครที่มาขอความช่วยเหลือท่าน ท่านชอบการทำบุญตระเวนไปกราบพระในจังหวัดต่างๆอยู่เป็นประจำ งานสังคมท่านให้ความสำคัญมาก จะหาโอกาสไปร่วมงานทุกงาน และด้วยเป็นคนที่มักคุ้นกับผู้คนมาก ท่านจึงได้มีโอกาสก่อตั้งหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาขึ้นในปีพ.ศ. 2522 โดยการแนะนำจากคณะกรรมการหอการค้าไทย ซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจค้าข้าวกับท่าน สมาชิกหอการค้าได้เลือกคุณพ่อจรินเป็นประธานคนแรก ท่านยังเป็นกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา เป็นนายกสมาคมตระกูลเฮงนครราชสีมา เป็นผู้ก่อตั้งชมรมมิตรภาพไทยจีน เป็นที่ปรึกษามูลนิธิหลักเสียงเสียงตึง และมูลนิธิพุทธธรรม31 เป็นกรรมการวัดสุทธจินดา เป็นกรรมการอุปถัมภ์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และท่านยังได้จัดสร้างห้องประชุมธัญเศรษฐ์ในโรงพยาบาลเพื่อใช้เป็นที่ประชุมแพทย์และพยาบาล คุณพ่อให้ความสำคัญในเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย และในวันนี้ปัจจัยที่ท่านได้ร่วมทำบุญกับคุณพ่อ คุณพ่อจะขอมอบให้กับโรงพยาบาลมหาราช เพื่อนำไปรักษาคนโคราชต่อไป คุณพ่อจรินได้สอนลูกหลานอยู่เสมอว่าเราเป็นคนโคราช โตที่โคราช เราเป็นหนี้บุญคุณคนโคราช เราจึงต้องตอบแทนบุญคุณคนโคราช ในวาระสุดท้ายของชีวิตคุณพ่อจรินธัญเศรษฐ์ท่านล้มป่วยลงในครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2558 ได้เข้าตรวจรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช ด้วยอาการเส้นเลือดโป่งพอง และในปี 2563 คุณพ่อได้ล้มลงที่บ้านพัก และเป็นการเข้ารักษาตัวอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครราชสีมาจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2564 ตลอดระยะเวลาที่ล้มป่วยมีญาติมิตรไปเยี่ยมให้กำลังใจอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะอาจารย์แห้วจากอำเภอตาคลีท่านได้โทรศัพท์มาให้กำลังใจอยู่เสมอ ในวันที่ 22 กันยายน 2564 เวลา 4:16 น.คุณพ่อจรินได้สิ้นใจไปโดยสงบณโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ท่ามกลางการเอาใจใส่ดูแลอย่างดียิ่งจากคณะแพทย์และพยาบาล รวมสิริอายุของท่านได้ 93 ปี ลูกหลานได้นำร่างของท่านมาบำเพ็ญกุศลศพที่วัดสุทธจินดา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพวงมาลา ตั้งหน้าหีบศพคุณพ่อจรินนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมต่อครอบครัวธัญเศรษฐ์ที่หาที่สุดไม่ได้ ขอบพระคุณครับ